ฮัลโหลสวัสดีครับผมพี่น้องไปสุกูทุกคนนะครับผมเมื่อนี้อยู่กับช่อง PYB Finland คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือมากินเนื้อย่างนะครับผมอยู่ในเมืองนะครับมื้อนี้ก็เอาลูกมานำเพราะว่าคุณพ่อว่างหนึ่งวันนะครับกินเพิ่งอิ่มก็ได้เซ็ตปากมากๆพี่น้อง กินเพิ่งอิ่มนะครับ ลูกก็นอนเฝ้าอยู่ ที่หมามานอนเฝ้า คุณแม่
รู้จักความปานมันมาไกลหลายบ่
มันคือลิงแท้
ผมแฮ่งอันหยุ่งอยู่
มันคือลิงอยู่โกสุมแต่ผมไหม
แม่นเธอติ
แม่ต้อยก็มานะจ๊ะแม่บ้านสุดสวย
ค่ะ
แห่งหน้าบ้านพักหินเหล็กไฟเดอะซีรีส์
ห้าแม่บ้านไม่เลี้ยงอย่างแม่บ้านจอย
อันนี้น้องนุชซี่นาริตาไล
เอากล่องสวัสดีค่ะ เสือสีชมพูก็ยังกันเสือเด่นแม่ครับที
พอดีมาธุระในอำเภอในเมืองก็เลยมาทานนะครับผมในอำเภอเมือง เพราะว่าเราอยู่นอกอำเภอไงเราอยู่ต่างอำเภอนะครับกลับมากินอาหารลูกกับเฝ้าพี่น้องรับค่าทีเลย มากินบุฟเฟ่ เพราะว่าคุณพ่อว่าง3 วันคุณพ่อว่างเมื่อวานวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้วันที่31คุณพ่อก็ต้องลุยงาน ตลอดทั้งเดือนเมษาเลย เมษานี่ลุยงานบนเดือนเลยพี่น้องคือมีงานทั้งเดือนเลยนะครับผมซึ่งแบบว่าก็ ถ้าเกิดงานเลื่อนก็ดีไปหน่อยเพราะว่าได้อยู่กับลูก <laughs> ถ้าเกิดเขาโทรมาว่าเลื่อนนะคะนี่อุ้ยดีใจจังเลยเพราะได้อยู่กับลูกนะครับผมได้อยู่กับน้องนาริตะก็จะดีใจนิดนึงนะครับผม เขาจะพาโทรมาว่าเลื่อนงานนั้นซีพี่น้องก็สิดีใจ แล้วต่อยไปใส่
เอา
จะยิ้มแห้งได้มันเห็นเขียววอง <laughs>
ไปเอาของหวานมาส่วนกัน
โอ้ยผู้เฒ่ากี่ท้องหวาน ฉันไม่ได้กินเด้อ พี่น้องมันเคยรอบอ ได้บอได้อยู่นะ
โอ้สวยเนาะ
ฮะ กล้องไอโฟนเนาะ กล้องสดนั่นนี่ กล้องสดไร้สารเคมี ด้วยความว่านางอยากมากับพ่อกับแม่ไม่นอนนอนอยู่บ้านก็ร้องไห้พอเอามาด้วยพี่น้องพวกเนี้ยเฝ้า มาเฝ้าพ่อกับแม่กินเขา รับเองได้พี่น้องมาหอดตังปุ๊บหันไปที่หนึ่งรับแล้ว นาริตาจ้า นมข้าปากจุลุย ญี่ปุ่นน้อย ผู้ดังกับพี่น้อง ตื่นแล้วค่ะ
ไอเล่นค่ะ ยิ้มหวาน
ยิ้มแม่
ขึ้นเนี่ยเออดังก๊อกก่อนดันขึ้นแรงมันดังก๊อก ดันไปอีก
มันสิสั้น มันสิสั้นโพดเดะล่ะ
แต่อยู่ กับคนนางเนาะ
บ่แม่นมันสิตก
ขวดนม น่าใส่ขวดนมไปตั้งค่ะ
ありがとうございます。ありがとうございます。
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อุ้ย โหค่ะ ผู้ใดคือโหแท้นี่ ตีนเข้าพระ ตีนเข้าพระ อืม เอ้ยหอมจังเลย หอมจังเลยอะค่ะ หอมจังเลยอะค่ะคุณหนู อหย่างกันเลย
เธอไปกินแบบอันกระเทียมมาเธอไปจูบกิน
อืม
มันเสียบเลย
มาโดน จะมาว่า
โอ้ยแต่คลิปมันวันคลิปดี จะเอ๋
อิ่มมากวันนี้บอกเลยว่าอิ่มมาก ปกติกินจุกนี้นะย่านคนละย้อนขึ้นไหมว่าการกินแห้ง
อย่างนั้น
ชั่วโมงก็ได้กินยาวอยู่ วันนี้แม่ต้อยไม่ค่อยเห็นลงคลิปในช่วงนี้แฟนคลับถาม
อัน กำลังสิลงค่ะสิเริ่มลงใหม่แล้วล่ะ
ลงเด้อเงินบอกเด้อ ยูทูบเบอร์น้อย จำบิ ท่าเนี่ยมันขึ้นไปทีแต่ท่าเนี่ยท่าข้างบ่ำเนี่ย ปากข้างบ่ำ
เออ ส่งให้หน่อย ส่งก่อนส่งก่อนหนองเหลืองเนี่ย
ก็จะกระปรับที่เราปรับมันเป็นสี
โอ้ โอ้โอ้
จ้าเอ๋
เรียนจากเรื่อง มันกำลังเรียนได้ เรื่องเรียนได้
หนึ่งช่องจัง อาชัมหนึ่งช่อง อ่ะหนึ่งช่องช่ำอ่ะช่ำช่องหนึ่ง อ่ะหนึ่งช่องช่ำ ใครเนี่ย โอ้ยหาวมันบอกว่าอ่ะหนึ่งช่องช่ำ อ่ะหนึ่งสองช่ำ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองช่ำ
จ๊ะเอ๋
นุชชี่กินเยอะๆนุชชี่ไม่กินกาแฟแล้วหิวเลย อ่ะ
อ้าว
อุ้ย
ไปไหนกันจะกลับแล้วเหรอตัวเอง ตัวเองจะกลับแล้วเหรอคะ
ป๊าป๊าพามากินข้าววันนี้มากินเนื้อย่าง มากินเนื้อย่าง
จะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอคะอืม
อาริกาโตโกเชมา
หัวหยองบ่ล่ะลูก
โกเชมาอาริกาโตโกเชอย่าง
ยางรุดแล้ว
อาริกาโตโกเชมา
หัวยึงแล้วค่ะอาบน้ำใหม่เลย ไปอาบน้ำใหม่เลยมันเหม็นแล้ว
รอนุซี่อยู่
ไม่ต้องเอายาตัวนี้กระเป๋าไป
เช็ดปากด้วยลูกเช็ดปากด้วย เช็ดปากค่ะ
เหม็นเนื้อย่างจังเลย อ่ะเหม็นเนื้อย่างจังเลยจ๊ะเอ๋
ไป
นาลี นาลีมานี่แม่จะ นาลี นาลี
หนึ่ง
จะ นาลี จะ นาลีจะเอ๋นาลีจะอะเต จะ จะ จะเอ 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 จะเอ
ค่าสิทธิ์
เอาปิดไว้แล้วบ่นี่
เอาต่อไปกันเลย
อืม รู้สึกเหม็นเนื้อย่างเต็มหน้ายังไงไม่รู้อะ
ไม่อยาก ลองงองแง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 งงลองงอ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 งแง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 ง
กลับบ้านเราค่ะ
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านเรา
มาเลาะทั้งวันเลยวันนี้
กลับบ้านค่ะลูก ลูกสิหาร้านให้เอกสารได้เด้อ
ใช่ไปใส่
เอาไปเห็นพี่นั่นดิ
สิไปหาเราติเรากลับบ้านแล้วป่ะนี่
แล้วน่าสิกลับบ้านแล้วเนาะ
ส่งไปรษณีย์มาเอา เดี๋ยวท่านขอที่อยู่ให้
แล้วหอดชิป
เออ
พูดหนูหอมสิ
ดึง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 
วันนี้มาทานข้าวกับคุณพ่อนอกบ้านคุณแม่นอกบ้านแล้วก็ คุณยายต้อยค่ะคุณยายต้อยค่ะ ไหนคุณยายต้อยไหนยายต้อยไอ้สิยายต้อย ยาย
จ้า
จ้าเอ
ต้อย
๋
จ้า
ยายต้อยสิ
จ้าเอ๋
ยายต้อย
คนเอาผมหลุดจุกหนึ่ง
ยายต้อยไหนยายต้อยเออเร็ว
หนูหนู
จ้าเอ๋
ยายต้อย
หนูน้อย เพิ่นอะ
แม่นมบ่ลูกแม่นมต่อยบ่
เอาอองดอง
แม่นมต่อยบ่
เรานั่งคาซีทไหมคะเรา
ใช่ จ้า
เอายาขึ้นอีกหน่อยสิ หนูน้อยร้อน
แย่บอก
ไม่พวกฉันขึ้นเองข้างหลังเกี่ยว พวกฉันมีระบบคุ้มปกคุ้มข้างหลังเองจ้า
ค่อยละล้วงตลอดเลย
หลงตลอดเลย นั่งคาซีทไหมเรา
จ้าเอ
นั่งไหม หรือยังไม่นั่งรอก่อน
๋ จ้าเอ๋อยากให้เขาหยอกได้ด้วยนะ
เนื้อย่าง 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 คิวเลย คิวอย่างเลย กลับบ้านแล้วค่ะไปหายายทวด
หัวขึ้นหยองเถอะเลย
ยายทวดถามหาแล้ว
นี่แหละขึ้นหัวหยองเถอะเลย
อย่างเพิ่งตื่นได้ลูกสิมาสีหูสีตาไม่ได้นะ หนูเพิ่งตื่นนะคะ
จ้า
โอ้ย
จ้า จ้า
รู้สึกว่าจะไปหาแม่หรือเปล่า
จ้า ดึงดึงดึง
อะดึงดิดดะอะดึงดิดดะอะดิงดิดดิงดิดดิงดิดดะ
โอ้ยอยากให้คนหยอก
ดิงดิดดิดอะดิงดิดดะอะดิงดิดดาดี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 
มันปวดแขนอะได้ลูก นี่หนู
อะดิงดัดดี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 นั่งท่าอะไรเนี่ยนั่งท่าคนขี้
เจ้าของ
อะดิงดัดดีดีผมเพื่อนนะ
เออเออ โอ้ย เป็นไงเอ้ย นี่แต่จะยืนเว้ยแม่ปวดแขนละล่ะ
อะดิงดิดดาดีดีดีดิดดา อะดีดีดิดดา อะดาดีดีดี ดีดาดีดี อะดาดานะ อะดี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  กลับบ้านค่ะวันนี้นอนกับคุณพ่อกับแม่อีกหนึ่งคืนนะคะใช่ไหมคะ
อีกสองคืน
อีก2 คืนนะคะ แล้วพ่อก็จะไปด้วย มา
บ่อยากนั่งบ่อยากนั่ง
ไม่อยากนั่งไม่อยากนั่ง
เอาฟอนฟอนฟอนแม่พาฟอน
พอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ออกมาส่อง จังมองเห็น พวกผู้สาวมาฟังเพลง จังเป็นงาอาอาม ตาใครเนี่ย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วเหรอคะเนี่ยตากลมๆเนี่ยนี่ตาหรือในบักถั่วคะเนี่ย ในบักถั่วบ่ ในบักถั่วบ่หนึ่งสองสาม ทำไมพวกเธอนะมองหน้ากัน ฮะคุยอะไรนินทาอะไรพ่อ นินทาอะไรพ่อ โดนตีไหมตีไหม ตีเลยไหมตีมือไหม ตี ตีเลย ตี รู้เรื่องหมดแล้วนะ ตีก่อนตีมือมาตีมือตี ตีแล้วเจ็บไหม ตี ตีตีแม่แล้ว ตี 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 สาวบ่รู้เรื่อง
อืม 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 <laughs> อะไรลูก
ถึงบ้านแล้วจ้า bye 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 ฟังเขาเลย bye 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 ค่ะ วันนี้หนูไปกินข้าวแล้วบ้านมานะคะ คางบั้มคางมั่มจำมั่ม แพมเพิร์สเต็มไหมน่ะ
อืม
คนอีหยังมาคืออันนั้นแท้ มาคือขนมอันนั้นแท้ขนมอันนั้นไหมเธอกลมๆมาหน่อยแม่อันหวานน่ะอีหยัง
โดนัทบ่
บ่แม่นอัน คือจังทานอันนี้ขนมอีหยังอัน
ไปกวน
เฮ้ยขนมอีหยัง ใส่สับปะรดนะเธอ
อ๋อ ขนมจากขนมปี๊บ
ขนมอีหยังนอนอีหยังนี่แหละ ดักเด้อีหยังนี่แหละ
จ้ะ
เฮ้ยจ้ะ
อืม อย่ายุ่งกับหนู